หรืออย่างน้อยถ้าก่อนตายโยมได้ฟังคําตถาคตก่อนสิ้นชีวิตผู้เจ้าบอกว่าคนคนนั้นถ้าละสังโยคห้าไม่ได้จะละได้ถ้าละได้แล้วจะได้เป็นพระ,ะหรหนต์อันนี้ตรวจสอบมาแล้วหลายสิบลายโยมที่ไปที่วัดอัตมาเอาซีดีไปเปิดฟังให้คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องที่กําลังจะใกล้สิ้นชีวิตอาการเดียวกันทุกคนตายสงบขณะมีความเจ็บปวดทุกทรมานพอฟังคําผู้เจ้าปุ๊บจะสงบทันที แล้วอย่างที่สองคือผิวพันผ่องใสเหมือนกับพระผัดกุณาที่ผู้เจ้าบอกเลยผู้เจ้าไปเทศให้พระผัดคุณาฟังกําลังใกล้จะสิ้นชีวิตพระผัดคุณาเนี่ยเจ็บปวดทุรนทุรายมากบอกพผัดุณาทนไหวไหมบอกทนไม่ไหวพระเจ้าค่ะตั้งใจฟังทมนะพระผัดกุณาผู้เจ้าก็แสดงทมให้เสร็จแล้วก็จากไปพระนนบอกหลังผู้เจ้าจากไปได้ไม่นานพระผัดคุณาก็ทํากาละลงแต่ชีวิตวันผ่องใสยิ่งนักผู้เจ้าบอกไม่ผ่องใสได้อย่างไร ก่อนเขาฟังธรรมเนี่ยเขายังไม่ผ่องสายยิ่งนักพระเจ้าบอกไม่ผ่องสายได้อย่างไรก่อนเขาฟังธรรมเนี่ยเขายังไม่ได้อะไรเลยแต่หลังจากฟังธรรมแล้วเขาได้เป็นอนาคามีคือละสังโยช้าเบื้องต่ําได้พู้เจ้าจึงบอกอานนท์จําไว้คนที่ได้ยินได้ฟังคาตถาคตก่อนสิ้นชีวิตเนี่ยจะแบ่งเป็นสองกลุ่มมีอนิสงส์หประการกลุ่มหนึ่งเนี่ยถ้าเขาละสังโยช้าไม่ได้เขาจะละได้ถ้าละสังโยชธาได้แล้วเขาจะได้เป็นพระอรหันต์ในสองกลุ่มนี้มีสามลักษณะที่เหมือนกันหนึ่ง ถ้าเขาได้ฟังจากศาสดาโดยตรงก็ได้เหมือนกัน 2. ได้ฟังจากสาวกที่นำำําคําศาสดาไปถ่ายทอดโยมก็ได้ใครก็ได้ขอให้จําคําผู้ยา่าอย่าผิดแล้วเอาไปพูดให้เขาฟังอย่างที่3อยเ่ยตัวเข้าแล้วลึกถึงกฎแห่งธรรมได้เองนะสามประการนี้รวมกันเป็นอนิสงส์หประการน,นี่คือการที่ได้ฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตประโยชน์คือตัวนี้ ดังนั้นที่เราได้ยินมาเนี่ยโอ้ยจำเป็นนกประโยชน์มหาศาลและพระเจ้าไม่เคยตำหนิเรื่องการทรงจำการทรงจำนั้นเป็นหนึ่งในการรู้ตามซึ่งสัจธรรม12ขั้นตอนคนคนหนึ่งเนี่ยจากศูนย์เลยไม่รู้อะไรเลยจะรู้ธรรมะได้อย่างไงพระเจ้าบอกต้องมี12ขั้นตอนมีศรัทธาเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสดลงฟังซึ่งธรรมทรงจำธรรมนั้นไว้เห็นไหมการทรงจำอยู่ตรงนี้นะอ่า พินาหรือใครควรเนื้อความที่ตนทรงจําไว้นั้นทำเนี่ยทนต่อการเพ่งพิสูจน์ฉันทะย่อมเกิดขึ้นผู้มีฉันทะย่อมมีอุสาหะผู้มีอุสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไวน้ในธรรมสิบสองขั้นตอนแล้วคนคนนี้จะรู้สัจธรรมได้แต่จะบรรลุได้ยังไงภาลทธวาชชะถามพระุทธเจ้าพระุทธเจ้าบอกภาลทวาชชะเวียนสิบสองขั้นตอนนี้ให้มากแล้วจะบรรลุซึ่งสัจธรรมเห็นไหมคนบางคนเนี่ยมีศรัทธามาวัดโยมแต่ไม่ฟังธรรม นะอ่ามาแค่ตามบูญสูญทานกลับนะนั้นอาการเนี้ยเป็นอาการตามอินทรีย์ของแต่ละ